ต้ามาเรียนด้วย
แต่พี่ดิอย่าไปดูถูกมันในเกมโอ้โหมันจำแกอย่างน่ากลัวเลยพี่
โอ้มึงรู้ไหมกูเดินเข้าไปให้มัน jump scare อย่างบ่อยแล้วพอกูชินเลย กูเดินชินเลย
อุ้ย อ้าวแย่แล้วพัดลมดับ
มันเหมือนผีแย่เลยเว้ย
เอ้ยแบบไม่โหลดอะฮัลโหล
เน็ตปิงครับ
แล้ว เราไปก่อน
ไม่นะ Robux ไม่พอ Robux ไม่พอที่จะซื้อตะเกียงมานะ
ตะเกียงคูณสองหรือ
อย่าปลื้งเล่นนะ
นี่แบบถือทีผีตาบอดเลย
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับไม่ผมนะครับ MickTH เช่นเคยนะครับในวันนี้ก็มาอยู่ใน map ที่ map พีนะฮะเพราะว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมก็วันนี้อยู่กับ The Gang นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับน้องหลายคนที่อยู่ใน Discord นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ
ว่าจอยอ่ะแล้วก็กดจอยของผมมานะพี่
จอย
ไม่มึงไม่ต้องอ่านภาษาอังกฤษนะมันฟังมึงไอ้เชี่ยอ่านบอกลักษณะสีมัน
โอเค โอเคพี่จอยไปละ
อ๋อพี่ก็ โอเคเอ้ยอาตมาจอยอาตมาจอยละเริ่มเลยนะ
เอ้ยกด ติว คืออะไรอ่ะมันหมุนเหรอครับ
อีกคนนึงอ่ะคนนึงไม่มีเลย
ก็
หมุนหรือเปล่าผม
เปิดเสียง เรื่อยๆนะ ตามปิดเสียงเด็ดขาดเลยนะ
ไม่มีหูฟังเลยนี่
ที่จริงก็ไม่ควรเปิดหรอกผมว่านะ
เดี๋ยวพากูขี้แตกหยอกหยอก
เดี๋ยวคนดูสองท่านด้วยนะครับวันนี้
พี่โคตรโคตรสุดยอดเลยพี่ค่ะมาแล้ว
ผีในเกมนี้พี่กลัวเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้น only one เลย
พี่มิกอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ประจักษ์
เฮ้ยทำ